สาวนนทบุรีตบคิวมินซี 3-1 เซตประเดิมชัยศึกวอลเลย์เยาวชน Youth Championship 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน Youth Championship Domestic Power ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม 2568 ที่โรงเรียนเทศบาล 1 เยี่ยมเกษสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2568 ในรอบแรกของสาย A ทีมนักตบลูกยางสาวเทศบาลนครนนทบุรีลงสนามพบกับทีมคิวมินซี ซึ่งเกมนี้ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกตลอดทั้ง 4 เซต เซตแรกสาวนนทบุรีโชว์ฟอร์มร้อนแรงตบเอาชนะไปก่อน 25-17 ขึ้นนำ 1-0 เซต เซต 2 คิวมินซีแก้เกมมาได้ดีโดยเฉพาะเกมรุกหัวเสาก่อนจะเบียดเอาชนะช่วงดิว 28-26 ตามตีเสมอ 1-1 เซต เซต 3 นนทบุรีไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือรักษาฟอร์มทั้งเกมเสิร์ฟและเกมบุกเอาชนะไปขาดลอย 25-13 เซต 4 คิวมินซีพยายามไล่ตามแต่สาวนนทบุรียังนิ่งกว่าปิดแมตช์ด้วยชัยชนะ 25-22 รวมชนะ 3-1 เซต สกอร์รวม 25-17 26-28 25-13 25-22 ขณะเดียวกันในกลุ่มสาย J ทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชย์การอยุธยาโชว์ฟอร์มเหนือชั้นไล่ตบโรงเรียนกีฬาอ่างทองไปแบบขาดลอย 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-6 25-4 25-6